น่าจะมีแค่เดลอะเซตชีตก้อนนี้ได้ ก้อนเนี่ยใช้ดาบใช้ดาบเงาเซตเอา
I can break free.
เฮ้ยแมวอยู่ตรงกลางแมวเปิดได้ชีตไอ้อาร์ตมึงโยนเนี่ยมึงเลงกูแล้วล่ะไอ้เชี่ยไม่ไม่ได้เลงแมวไอ้เชี่ยมึงเลงกูจริงๆไอ้เนี่ยไอ้เชี่ยเลงกูชัดๆเลยโอ้โหบอกเลงแมวนะกูโต๊ะโต๊ะจริงอะ อย่าถอนอย่าถอนไม่ถอนไม่ถอนไม่ต้องถอนก็ได้โอ้ my god เห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องถอนก็ได้แมวมาแล้ว <laughs> ไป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  โอเค
Bye, have a great time.
สวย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  แมวชอบลั่น <laughs> ชอบจริง แมวแมวมันชอบลั่นสอง ไม่หายละเดี๋ยว โอ้โห แม่งตาแดงด้วยตาแดงท้ายเกมด้วยอาร์ตเออกูนึกว่ามึงจะรอกูตายนะเนี่ย ไป เกือบไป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  ไปเลยกระต่ายทำงานสิ กระต่ายต้องเดินอ้อมแน่เลยดูทรงละ โอเคผมจะโยนน้ำแข็งแบบ ไอสไตล์น้ำแข็งให้ดู เออจริงจริงจริงโอ้ของจริงนี่ของจริง จู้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 โอเค จู้ โอ้โหเชียบอดแล้วล่ะตีแบบนี้ไอ้เชียไม่ใช่บอดก็ ก็ไม่รู้เป็นใครละไอ้ตีแบบนี้กูเหลือเชื่อโอ้ my god
还是我亲自来收拾你们。
เออ disarm ไปเด้ disarm ไปเด้ disarm ไปเด้
A mouse has been rescued.
哼，就是你。
ผมบอกแหละ แจกันไออาร์ตอะไม่มีทางไม่มีระเบิดหรอก แล้วมันก็เอาแจกันมาให้แมวแล้วแมวก็ได้แจกันแล้วมันก็โดนแจกันตัวเองฆ่า very good คิดคุณคิดจะใช้ระเบิดไม่ได้เพราะว่าไออาร์ตมันอาร์ตโอ้ very good เลยกูไม่น่าพูดเลยไออาร์ตมันต้องใช้ระเบิดนะต้องถ้าพูดถึงระเบิดต้องพูดถึงไออาร์ตอาร์ตมือระเบิด very good โอ้รอดว่ะเฮ้ยเดี๋ยว เร็วเร็วเร็วส่วนตัวปะเนี่ยส่วนตัวปะเนี่ยส่วนตัวหรอกเจอกันอีกทีตอนยี่สิบห้าวิอ่ะ ร้อยโอเคปลอดภัยละตอนนี้ไม่มีทางหาเจอ ปลอดภัยหายห่วงนะเค้กก้อนนี้ เฮ้ยเค้กสี่โอ้ย easy ไม่
Visible.
อันนี้หายตัวเหรอไอ้ยมันจะมีดอกไม้อยู่บนยอดอ่ะ ไอ้ ไอ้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  เอ้ยเอ้ยเออจริงจริงจริงโอ้ pro ไง pro player ไงออนนี่มันแบบยิงไม่คิดเลยอะแบบมีกดปุ่มให้ยิงกูก็ยิงอะไรเงี้ยอาร์ตแบบอย่างนั้นเลยอะนะ
Yeah, boy.
ชิบหายละกูว่าละ <laughs> ออนนี่ไม่มีจรวดอันอื่นให้เล่นแล้วนะ <laughs> ซื้อจรวดใหม่ก็ได้นะออนนี่นะ มึงง้างหมัดไปไหนอาร์ตเออเอาเอามาว่ะเอามาว่ะมาว่ะเออมึงไม่ชกงัดขึ้นแล้ว งัดขึ้นเออ <laughs> อาร์ตกูขอโทษกูผิดเองแหละ เออโอ้ไม่กอดไม่ใช่สิออนนี่เออ จุกยังไงให้แมวตายเฮ้ย เอออย่าอยู่เลย ตีดิ
Yeah, boy.
ไอ้ยังไม่หาจริงหาจริง
A wedge of cheese has been pushed through.
เอ้ยไม่นะ
Nope.
เอ้ยชิบหายชิบหายละง้างหมัดมาฟรีเลยกู ทำไมกินยาหายตัวแล้วมัน
A mouse has been tied to a rocket. A mouse has been rescued.
อ้าเสียใจด้วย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  ว่ายังกดไม่ได้เหมือนในอาร์ตว่ะ เกินโอ้อันนี้มันเล่นอะไรก็เก่งจริงว่ะโอ้ my god ก่อน อู้หู สวย เอาเลยเดียวเอาเลยเออ หาน้ำแข็งอีกก้อนหนึ่งทำจากการเจาะคอก่อนเฮ้ย จอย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 จอ
Yeah, boy.
ยนี่ เยี่ยมเลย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  ตอนนี้ต้องขอบใจตอนนี้ต้องขอบใจเป็ดนะเพราะว่าเมื่อกี้เฟรมโยนพริกไทยแล้วตำแหน่งการโยนพริกไทยอ่ะออนนี่เสียเกาะแน่ๆ แต่เป็ดแม่งรับให้อุ้ยสวย เฮ้ย นี่ไง โอ้ทีมเรามันเกินไปว่ะ reaction แม่ง the best เลย
A wedge of cheese has been pushed through.
oh my god คนอิตาลีไม่พอใจเออมันมีคนคนอิตาลีบางส่วนไม่ชอบสับปะรดบนในนี่นะสวัสดีนัทครับ สับปะรดบนพิซซ่ามันมีคนไม่ชอบจริงไม่ชอบแบบไม่ชอบจริงจังเลยกูจะเดินผ่านยังไงไม่ให้เสียเกาะ อ๋อเสียเกาะก่อนแล้วค่อยเดินผ่านเออจริงจริง <laughs> เออจริงใช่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 แต่มันฮิวเลือดเบาเกินอ่ะ มันควรจะฮิวเลือดแบบว่าทอม passive หนึ่งอ่ะเออเออทอม passive หนึ่งอ่ะมันควรจะฮิวเลือดประมาณนั้นอ่ะ สำหรับ stack ขั้นห้านะเออให้ขั้นห้าเลย
A mouse has been caught.
Yeah, boy.
<laughs> จอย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  เฮ้ยออนนี่เกินเกินเกินเฮ้ยแมวมันเดินออกได้ไงอะ เฮ้ยแล้วยาแปลงร่างมาไงอะเอ้ายาแปลงร่างมาไงวะใครมันเสกยาแปลงร่างเข้าท้องวะโอ้โหน่ากลัวชิบหายอาคมใครวะเนี่ย
Goodbye, friends.
เฮ้ยเป็นกำลังใจดีนี่เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละพีท อันนี้อันนี้คือไม้เด็ดแล้วใช่ไหมอันนี้คือไม้เด็ดแล้วใช่ไหมโอ้เสียใจด้วยนะยังธรรมดาไปอ่ะพีทยังธรรมดาไป เออเออธรรมดา ธรรมดาธรรมดา
Move out and grab the cheese.
เฮ้ยพี่ปิงเมื่อกี้พี่ปิงไม่นับไม่นับดิไม่นับดิเออไม่นับดิเออ เอาดิพี่ทำอะไรพี่ได้ทำอะไรพี่ได้ทำอะไรพี่ได้วิชารถเข็นเอียด เอ้ยระเบิดใครวะโอ้ my god แย่ละเฟรมซวยละไอพีทมันจะฆ่าเฟรมจริงๆว่ะทุกคนชิบหายละ ฮึบเออสวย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 ไม่มี skill ไม่มี skill เฟรมเองเฟรมเองโอเคโอเคโอเค โอ้ยเกือบแล้ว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 
Bye, have a great time. A wedge of cheese has been pushed through.
ทำไร ทำไรพีททำไรเอ้ยโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดสุด ยอด
Please forgive me, little mouse.
โอ้สุดยอดเลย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  <laughs> จวาย ไอ้ทีมร่วมเพื่อนร่วมทีมนี่มันดีจริงๆเลยให้ตายสิ <laughs> ว้ายบ๊ายบายฟิวเออ สุดยอดไปเลย สวยโอ้ my god คนแม่นเลย ได้อยู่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 เออเออเออระเบิดใหญ่ก็รับไหวเออระเบิดใหญ่ก็รับไหวระเบิดใหญ่ก็รับไหว เฮ้ยรับไหวจริงคุณคิดว่าตายโอ้ของจริงว่ะ ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ